เอาอะไรไปกิน ข้าวเหรอ
ไปเล่นดูไก่ย่างไปเดินเล่นดูลาย
โอ้โหเสื้อส้ม
ไม่หาอยู่
เย้ ลุย
เนี่ย
นี่ต้นไม้เป็นรูปหัวใจเห็นปะ
คงไม่นั่งแล้วมั้งนะพี่ป๊อปอ่ะ แก่แล้วไงเดี๋ยวหัวใจวาย
ช้าอยู่ที่พี่ขับครับไปเรื่อยๆเลยแซงได้แซงกันเลยครับแซงได้แซงกันไปเลย
อ๋อนั่นไงทุ่งทานตะวัน
ไม่ใช่นะทำไมมันน้อยอ่ะ
ใช่ ไม่ใช่คนละที่ ไปไปตรงนู้นก่อนไหม อันนี้เขาเรียกสวนสวนอะไรนะสวนสัปปายะเนาะ ไม่ใช่ ตรงนี้เขาเรียกว่าสวนสัปปายะ เปิดตัวฟาร์มแคนตัสแห่งใหม่ สวนสัปปายะหลวงพ่อทวดเขาใหญ่ องค์ใหญ่ที่สุดในโลก เฮ้ยตะกี้เราเดินฝั่งตลาดฝั่งนี้เนาะ เราต้องเดินขากลับต้องฝั่งนี้ไหมหรือจะเอาขากลับทางนู้น จะน้อยหน่าไหมแต่น้อยหน่างอมง่ายนะพี่ ถ้ายิ่งร้อนยิ่งไปเลยอ่ะ
อันนี้เปลือก
พี่จะลองกินป่ะล่ะ
อ๋ออยากแต่นี่มันน่าจะเป็นเนื้อพี่ว่าชอบกินหนัง
ซื้อถามเขาได้ถามเขาได้เพราะมันคนละครึ่งอยู่
ก็เดินเข้าไปดู เดินเข้าไปดูก่อน
ต้องเป็น มันเป็นมันนอกในหนังเนาะล้ำ
เนาะหนัง
คุณจากรอบมันนอกในหนังอ่ะ
ไม่รู้ว่า นี่ค่าที่เสียค่าเข้าปะ เป็นคาเฟ่เป็นกระบองเพชรอ่ะเนาะ ใช่ไหม เราให้เข้าได้เนาะ ไปดูว่ากระโจม
นี่จะเล่นให้เหรอ
ก็คงเล่นกันแหละ
จะมีแรงหรือเปล่า
แต่ไม่น่าพอนะ
ไม่พอ โหกินจุเหรอ
<laughs> นี่
ก็เดี๋ยวก็กินเพิ่มอีกก็ แพ็คหนึ่งเหลือสี่กระป๋อง
อ่ะนี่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 ทำตัวยองยอง ทำตัวยองยองไปแล้ว มายืนตรงนี้
เอาดอกเพิ่งออกเอง
ทำตัวนี้ทำตัวยองยอง
ไม่เราจะไปดูดอกสีชมพูสีม่วงนู้น
เออคล้องไว้ เอาคอมาคล้องตรงนี้เร็ว
อ้วนเอาคอมาคล้องสิอ้วนจะได้รู้
<laughs> เร็ว
ไปสิไปดูดอก
อืมอืม
โอ้ยมีที่จะปลูกดอกเลยเนาะแล้วก็ให้คนเข้า
อืมก็เดี๋ยวสิ <laughs> อย่าอุ๊บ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 อิบอุ๊บอิบ ดอกเยอะเลยเนาะจะเอาดอกไหน ดอก เดินดีๆเดินดีๆ งามหน้างามตาหน่อย งาหันหน้ามาเร็ว
ตรงโน้นอยู่ตรงโน้น
อืม อืมเอายัง
นั่งลงเอากล้องแบตไป
เอายัง
เอากล้องแบตไม่เอา
อ่ะอ่ะโยนมา
รับให้ได้นะ
<laughs> ไม่ได้ <laughs> เราไม่ได้ เอายัง
เอาเร็วๆถ่ายที
เอามุมไหนเอามุมไหน
เอามุมนี้ก่อน
นี่ไม่เห็นภูเขาไม่เอาเหรอ
เดี๋ยวค่อยถ่าย
มุมนี้มันย้อนแสง
เออเออเอามาก่อนสามารถปรับแสงได้หลายมุม โหอ้วนแบบจะให้อ้วนถ่ายแบบ แบบจะให้อ้วนถ่ายแบบนี้มุมเนี่ย
ก็ถ่ายให้แล้วไง
มันไม่ได้มุมอย่างที่
ไหนดูโดนดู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 ดีๆ
ช่างเคย
ดูแบ็กกลับของโจที่โจถ่าย หลังสุดดิ เออน่ะ เห็นไหม ธรรมชาติดี หาเรื่อง ดอกไม้ ตกแต่งเป็นรูปหัวใจ ตรงข้างหน้านี้นะครับไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า มันกำลังย้อนแสง นะครับ
อืมได้ไหม
ไหนให้มองกล้องไหน
ยิ้ม ยิ้มเห็นฟัน
ชีส
จบ
มันแม่อะไรไม่เห็นเต็มเลย
ไม่เห็นเต็มได้ไง นี่ไง โอ้ยอ้วน ไปเขารอแล้วเขาจะไปไหนต่อไม่รู้
เขาหิวกันหรือเปล่า
เออเขาจะไปกินหมูกระทะหรือเปล่า นู่นนู่นสีสีเหลืองนู่นไป
ไปดิไปได้รอดนี่ไป
รอดอะไรเขาไม่ให้รอด
รอดได้ป่ะ อ๋อเหรอมันเป็นซุ้มนะซุ้มไก่เหรอ
ไม่ รอดไม่ได้ก็จะมาตลอด
นี่ไงใครเขาไปนั่งถ่ายรูปกันกัน
ไม่เอาตรงนั้น ย้อนแสงไม่เห็นเหรอ
ที่เขานั่งนั่งนั่งไปนั่งกินคาเฟ่กันหรือเปล่า
เออ เขาจะไปแล้วเนี่ยนะเห็นไหมที่สาเดินแล้วเนี่ย เขาบ่นแล้วนะเขาอยากไปแล้ว เนี่ยถ้าแบบมีทุ่งนานะไปจะโผล่
โพงอะไรโพงกระต่ายอ๋อนี่มัมเบอรี่นี่
เร็ว
มัมเบอรี่
ไปไทย
ไม่เคยกวนเลย กวนยังไงถ่ายดีทุกรูปอ่ะแล้วบอกว่าถ่ายไม่ดี
โอ้ตอนก้มก็ถ่ายถ่ายครับเพื่อ
เงาสีเหลืองเหรอ
ไม่เอาแล้วไป
หรือจะไปทานตะทานตะวันเลย
เอานอนแล้ว
ป่ะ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 
เราไม่ได้มาสองคนเรามากับเขา
อืมอืม ไปเลยนะ เอาพี่เขาไม่ถ่ายกันเหรอ เอาเขาไปนั่งกันนี่ เอาเลยเอาเลยสั่งเลย เอาเปล่า อืม อืม มาพี่สา เดี๋ยวพี่ให้อ้นหน่อยเดี๋ยวให้แบทให้แบทยืนอยู่นี่เอาคอ
ดู
คอพาด
ดูแบทพี่สาดูแบทถ่ายให้นาง แล้วนางถ่ายแบทลง
เร็วเอาคอมาใส่นี่เร็ว เร็วเดี๋ยวจะไปยืนนู้น
อ้วนก็ใส่อ่ะเอาอ้วนใส่ก่อน
เร็วเร็ว เร็วเร็วเดี๋ยวเอาคอมาใส่ดิ
อ้วนใส่ไปสิ
เดี๋ยว เร็วเดี๋ยวจะไปฝั่งนู้น เร็ว เชื่อเร็วเร็วเดี๋ยวได้ได้รูปเด็ดแน่นอนเร็ว
อ่ะพี่สาเอาเข้ามาก่อน
เออเร็วเร็ว
กำลังอัพโหลดในเฟซ
อ่ะอีอ้วน
อ่ะใส่เร็วเดี๋ยวเออเดี๋ยวใส่
เออใส่ก่อนใส่ก่อน
เอาวิดีโอเหรอ
<laughs>
แนวตั้งหรือแนวนอน
แน่นอนก็ได้ครับ
เออ
เข้าไปก่อน โอ้ดีแล้วแหละว่าแบทไม่น่าเกลียด
ไหนไหน ไหน
มีเยอะไหม
ถ้าแบทไม่น่าเกลียดถ้าอีอ้นน่าเกลียด ดู
มันเหมือนใช่ไหม
เหมือน
มันใช่ใช่ไหม
น้ำร้านนี้ทำอร่อยมันน้ำผึ้งมันน้ำผึ้งมะนาวอร่อย
แค่เท่าไหร่พี่ตา
สามห้า สี่ สี่ห้า
ก็เนี่ยตะกี้พี่เขาสั่งแล้วเนี่ยพี่อะไรพี่ป๊อปเหรอ เขาไปดูนี่มาแบท
พี่บอกว่าพี่บอกว่าอร่อยเขาเดินเข้าไปตักกัน
ไปเขาไปดูแคนตันไหม
อร่อยจริงๆนะ
ครับ มันไม่ค่อยชอบน้ำหวานไง
ไอ้นี่ธรรมชาตินะน้ำผึ้ง
ภาพนี้เดี๋ยวมันไปเปลี่ยนเป็นโปรไฟล์แล้วพี่สาเดี๋ยวดู
เราไปดูแคนตัสกันปะ
เห็นแล้วก็เป็นจักรยาน
จะไปเดินดูแคนตัสกันต่อนะครับ
สถานลานบุญหลวงพ่อทวดแห่งนี้แล้วเรียนเชิญเข้ามากราบไหว้ขอพรปิดทองกับองค์พระหลวงพ่อทวดได้ที่บริเวณใต้ฐานหลวงพ่อทวดองค์ใหญ่นะคะดอกไม้
อ๋อนี่ไม่ใช่
ดอกไม้ธูปเทียนทองไหว้พระนะคะ
ตัวโชว์ค่ะจะเป็นแม่
ค่ะ ป้ายซื้อบูชาซื้อบูชา หรือว่าจะเชิญเทียนสอบถาม
รบกวนลูกค้าถ่ายรูปอยู่ระหว่างเส้นนอกนะคะ คะ ยังไงนะคะ ถังทองค่ะ
อืมเขาอยู่รอบนอกนะ
อันนี้เท่าไหร่
ไม่รู้
พิธีการการสถานลานบุญ
เขาอยู่รอบนอกนะ
นี้อยู่บริเวณลานพระเสื่อที่อยู่ด้านล้อมพระเสื่อสองรอบเพื่อเป็นสิริมงคลนะคะ สุดท้ายแล้วก็เรียนเชิญชวนเข้ามากราบไหว้ขอพรกับองค์พระหลวงพ่อทวดได้ที่บริเวณใต้ฐานหลวงพ่อทวดองค์ใหญ่ค่ะ ดอกไม้ธูปเทียนทองบูชากำลังศรัทธานะคะ มาบูชาคุ้มน้ำเสื่อหลวงพ่อทวด สอบถาม
คนเริ่มมากันแล้ว
หรือใครอยากรู้ว่าบรรยากาศสวยๆลานบุญหลวงพ่อทวดแห่งนี้ เรียนเชิญที่สวนสัปปายะนะคะจะอยู่ทางด้านซ้ายมือขององค์พระหลวงพ่อทวดด้านในสวนก็จะมีดอกไม้มงคลนานาชนิดให้ท่านได้เข้าไปเก็บภาพบรรยากาศคู่กับองค์พระหลวงพ่อทวดองค์ใหญ่นะคะ และเรียนเชิญที่สวนสัปปายะนะคะ
อ่ะไม่ถ่ายอ่ะถ่ายถ่ายเปล่า
และสถานลานบุญหลวงพ่อทวดเขา
รู้ว่าอยากถ่ายมาเถอะ
อ่ะอ่ะ
ใหญ่แห่งนี้
เขาถ่ายแล้ว
ก็ยังมีกองบุญใหญ่
มีแต่อ้วนอะว่าอยากถ่ายก็ถ่ายมา
ให้พุทธศาสนิกชน
อ่ะมา
ไหนๆก็มา
ทุกท่านที่มีจิตศรัทธาต่อองค์พระหลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดมาร่วมกองบุญใหญ่ร่วมกัน
ไม่เอา ไม่อยากถ่าย อยากเป็นโสดอะ ไม่ต้องถือก็
จะอยู่บริเวณศาลาพระพรหมนะคะ
หิว หิวนี่ต้องไปกินอะไรอ่ะหิวหิวมากหรือเปล่าพี่
เรียนเชิญมาร่วมกันสร้างหัวใจ สร้างพระหลวงพ่อทวดองค์ใหญ่ฝากเอาไว้ในแผ่นดินร่วมกันนะคะ อีกร้อยปีพันปีผ่านไป
วันที่หนึ่งที่ไหน
ลูกหลานของท่านก็ยังจะได้กลับมากราบไหว้ขอพรกับองค์พระที่ท่านได้มาร่วมสร้างให้สำเร็จสมบูรณ์นะคะ
ที่หนึ่งนี่คือรู้ผล รู้ผลสอบนะ รู้ผลสอบผลสอบ ว่าได้คะแนนเท่าไหร่
ท่านที่ได้มาร่วมกองบุญใหญ่ในวันนี้นอกจากจะได้ร่วมสร้างองค์พระหลวงพ่อทวดแล้วเราก็จะมีองค์พระหลวงพ่อทวดประจำราศีเกิดนะคะพร้อมแผ่นตะกรุดมหามงคล มอบให้กับท่านเป็นที่ระลึกนะคะมาร่วมกันสร้างบุญสร้างกุศล
ถ่ายไหม
รังต่อรังแตนไง
สร้างความดี
พี่ต้องหาอะไรกินรองท้องก่อนแล้ว
แคบหมูแคบหมูมีบนรถ
อืม
ไม่ไม่ไม่มีปัญหาหรอกพี่ป๊อปอ่ะ หิวกินอะไรนิดนิดเดี๋ยวก็หายละ
ไงอ้น ไม่ตะกี้อ้นลองทองไปแล้วไงกล้วยโอ้โหกี่กี่ชิ้นไม่รู้ตะกี้
ฮะ อ๋อ
หมดหมดถ้วยเลยอ้นเก็บอ่ากิน
ปิ้งย่างไง ปิ้งย่างไง
อ้าวตะกี้เรามาทางออกคนละทางเนาะ
อย่างนี้แหละอ๋อคนละทาง
ขากลับก็ลอดท้องช้างอีกทีหนึ่ง เราลอดอีกทีหนึ่งได้ไหม
นี่ไงกล้วยปิ้งไงเอาไหม
เราลอดทางอ๋อตะกี้เรากินไปแล้วลอดท้องช้างขากลับอีกทีหนึ่งนะครับ
แต่ตอนนี้กลับยาก
กินรอดเข้า
อ๋อในห้องเหรออ๋อแต่ชั้นหนึ่งเหมือนกันนะเด็ก
อ๋อเราศูนย์แปดเนี่ยเนาะ
ของเรา
ศูนย์แปดหนึ่งศูนย์แปด
ของเราศูนย์เจ็ดกับศูนย์แปด
ใช่ไหม
หนึ่งศูนย์เจ็ดกับหนึ่งศูนย์แปด
ไม่ของเราหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์กับหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง ไออ้นคนละครึ่ง
อะไรนะ
ป้ายคนละครึ่งมาแล้วเลย
พุทรา
อ๋อฝั่งนี้ไม่ค่อยมีของกิน
อืมฝั่งนู้น
ของกินอยู่ฝั่งนู้น
อ่าอ่าอ่า
เราเดินรอบดิ
จะลัดไปเลยเหรอ
เออฮะ
อ้อมไปก็ได้ เออเออไปไปจะอ้อม
อ๋อนี่อ้อมมาเดี๋ยวกิน
ลัดไม่ได้ลัดไม่ได้สนามหญ้า
ได้
อืมได้เหรอ
อ๋อไม่ได้ไม่ได้มันต้องไปข้างหน้านู้นเพราะว่ามันต้องปีนสนามหญ้าไปอีก
เดินไป
จะไปมันจะไปกินของกิน
ยืนเลยนะ
จะไปดูของกินไง
อุ้ยอุ้ย
ไม่ใช่ต้องไปกินหนออะไรนะน้อยหนา
อันนี้อะไรอ่ะ
เอามะขามเชื่อม
แต่ไม่รู้ว่า
อ๋อมะขามแช่อิ่ม
มะขามแช่อิ่ม
กินอะไรนะ ที่ไหนวะถนนน้อยหนามีด้วยเหรอ
ตลาดน้อยนา
ใช่นู่นเยอะเนาะ
อ๋อถนนตลาดน้อยหน่าใช่ไหม
ตลาดน้อยนา จะลองไปว่า
โอ้ใช่
ผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะ ตลาดน้อยนา
ขากลับไม่ใช่เหรอ
น่าจะมีสองฝั่งระวังหมู
แต่ถ้าหิวก็กินเลย
ไม่กินอะตอนนี้ยังไม่กิน อ๋อลอง อันนั้นดีกว่า กินได้แล้วตามันใหญ่แล้ว
ก็ต้องถามเขา อืมเอาไหม
ตอนนี้สองโลร้อยอ่ะ
ลองมากพี่อืม
จะซื้อไปลองชิมเปล่า
ไม่เอามันดูไม่
เอา ก็ต้องไปเลือกดูใกล้ๆสิ
เห็นแล้ว
อันนี้ขายอะไรอ่ะ หมูทอด
อ๋อมันเป็นน้อยหน่าหนัง
อ๋อหนัง
มันเป็นน้อยหน่าหนัง
ไม่ใช่เนื้อ ไม่ใช่เนื้อ
ไม่เนื้อหรือหนัง
หนัง
อ๋อ อยากกินให้กิน
หนัง
อ๋อถ้าน้อยหน่าเนื้ออยู่ตรงโน้น
อ๋อเนื้อมันจะเป็นยืดหนังมันจะติดนี่ค่ะ
หนังก็คือเวลาเราแกะเปลือกมันจะติดไงมันจะออก
มันจะติดเออแต่ถ้าเนื้อมันจะออกแบบ
เป็นปี้ๆไป
เอาไหมหรือไม่เอาหรือไง
เออกินแบบไหนกัน น้อยหน่าบ้าง
ไม่หนาเนื้อฝ้าย
เนื้อเม็ดจะใหญ่เนาะ
นี่มันดูน่ากลัว
เอาไหมพี่
กินกันปะล่ะ
ไม่เอา ไม่ไม่กินเม็ดมันเยอะไม่เอา
อาเฉยๆอาก็ไม่กิน ไม่กินมาแล้วน้อยหน่า
ตกลงตกลงไม่เอานะ อ่ะ ซื้ออะไร อ่ะพี่ดึงดึงมาแล้วไม่เหรอ อ่ะเดี๋ยวเราไป ไล่
ตะวัน
ทานตะวัน ไล่ชื่อไร่อะไรนะ ชื่อไร่อะไรนะ ชื่อไร่อะไร
บาฮู
ชื่อไร่อะไรนะ
บาฮู
ชื่อไรบอกฮู้
สอนเอ้ยมณีสอนเนาะไร่มณีสอน ไปไกลไหมเนี่ย
ไป
หืม
อีกสองกิโลสองจุดสอง
อ้นถูกไหมเนี่ยสี่ถุง
โอ้ยอย่าให้เหลือ
โอ้
ถูก
ใช่เหรอ
ถูกถูกเลย มันก็บบอกเปิ่นเลย แล้วงวดต่อไปกับป้ายทะเบียนรถ
อะไรวะ
ฉันฉันต้องนั่ง standby โทรศัพท์ตลอดใช่ไหมเนี่ย
รถไม่ได้ถอยหลังหรือว่าอะไรเนี่ยงง
ฉันเลือกเวลาฉันไม่ได้เลยใช่ไหม เป็นไงล่ะ ปั๊บเห็นยัง เบื้องหลัง
อืม
อืม
เฮ้ยอย่าถ่าย ถ่ายอะไรเหรอ
พี่สาวกวาดสองตัวหมดแผงแล้วอ้น
จริงเหรอ
อืม
เฮ้ยจริงเหรอ
อาต้องเดินกลับไปแผงหนึ่งอ่ะตัวกลับด้วยต่างหาก
มันเดินมาไม่ทันไงพี่อยู่ตรงแผงนั้นแล้วพี่คว้าปุ๊บเลย
ก็บอยไปยืนดูแผงนู้นไง
อ๋ออเล็กจะดึงด้วย
บอกห้ามบอกไม่ตอบเอง
นะเป็นเลขเคลื่อน
ก็ได้ไหม อ้นเอาไหมขอบแกบ
กวาดหมดแผงแล้ว
กับแกมหน่อย
ไม่เบรกแตก
อ๋อกล้วยเหรอ
เออเอาแบมือไว้
เอาเอา
อาจะใส่หัว
จำนี่จำนี่จำนี่
แบมือไว้
โอ้ยเยอะไป
เอาเยอะเหรอ
เยอะไปแต่กินไม่กิน
เอาป่ะแกลองป่ะ
ไม่เอาอ่ะ
เอาเลย
เลี้ยวขวา
อีกสี่ร้อยเมตรเลี้ยวขวา
เอานี่รีบกลับไปไหนพักแล้วเหรอ
อืมเอาเอาอะไรไหมเดี๋ยวจะไปกินของกินมันบอกไม่เอาแล้วอิ่มมากเลยมันคงตะเวนกินกันจนอิ่ม เค้กเราอยู่ประมาณสามชิ้นน่ะ
เอาแล้วนี่มันเอาพวกนี่มันไม่กินเหล้ากินเบียร์กัน
เลี้ยวขวา
น่าจะกินกันไม่รู้เดี๋ยวเราจะซื้อมา
ห้า อ๋อเขาเริ่มขายห้าโมงอืม
ขายห้าขายห้าโมงเที่ยงคืน
สวยดีว่ะ ท้องฟ้าสวยฟ้าสวยมากเลย
อืม
มันดูสว่างสะอาดไงลูกที่เมฆก็ไม่ค่อยมี
อีกหกร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย
ฟ้าภูเก็ตไม่สวยเหมือนที่นี่หรอ
ไม่รู้ไม่ค่อยเห็นเดือนเห็นตะวันเพราะหน้าอยู่กับคอมพิวเตอร์
อาจจะเห็นเบื่อแล้วไงฟ้าที่นู่น แต่ฟ้ากับทะเล
โอ้ยแต่ทะเลนี่แบบมันใสจริงๆนะแกโอ้
สายใช่ไหม เออสวย
แต่ไม่มีคนเนาะไม่มีคนไป
น่าเล่นมาก
เพราะมันยังไม่มีคนไง
บิวบิว
บิวบิวเนี่ยวันที่สิบ
งานนี่สายปลานีโม่กระโดดขึ้นมากัด
นี่อะไรอ่ะ
พักฟรี
คอ
ตรงนี้คืออะไรลานหินเหรอ
บัวใช่ไหม มันไม่ใช่โขดหิน ตอนแรกนึกว่าหิน
อ้าวคืออะไรนะ
ก็เหมือน โขดหิน
กดไป
ตอนแรกนึกว่าก้อนดินเป็นก้อนก้อน
หิน
ไอ้ก็อ้น
อ๋อ
พอก่อนเดี๋ยวก่อนมันโค้งมันเยอะ
อุ้ยแต่อันนี้ไม่ได้โม้อันนี้เรื่องจริงที่ลงไปเล่นหาดราไวย์ล่าสุดอะปลาที่อยู่ในพวกการ์ตูนไอ้ดิสนีย์อะ
เลี้ยวซ้าย
เออปลาการ์ตูน
มันมาจริงๆตัวนึงงงเลยมาได้ยังไงบอกเฮ้ยวิดูดิ้
โอ แสดงว่า
ธรรมชาติ
ธรรมชาติมาก
ใช่มันกลับมาแล้วแบบงง
เพราะ
อีกหกร้อยเมตรคุณจะถึงจุดหมาย
อะมันมันมาตรงแค่แบบว่าครึ่งครึ่งขายังไม่ถึงเอวเลย
คือจริงๆอ่ะมันก็คงเป็นที่พื้นที่ของเขาแหละแต่ด้วยคนพอถูกคนลุกล้ำไงมันก็ต้องหลบซ่อนพอตอนนี้คน หายกันไปหมดไงเขาก็ออกมาได้
ขนาด
เอ๊ะประเทศอะไรวะที่ว่าปลาปลาโลมาเคย
ขนาดขาไปไม่ใช่ลึกนะ
โลมาเคยตื้น
แค่ครึ่งล่างยังเดิน
ปลาปลาพวกอะไรวะปลาโลมาก็เคยตื้น
อ๋อที่ต่างต่างประเทศใช่ไหม
มาตั้งหลาย เอออินเดียไหม
ไม่รู้อ่ะ
หาสาเหตุไม่ได้
เฮ้ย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 
อืม
หมาตัวเตี้ยๆก็เดินก้มหน้าเนอะ น่ารักเลย
เริ่มเย็นแล้ว
ถึงแล้ว ทุ่งทานตะวันหุบ
นะ
<laughs> ทุ่งทานตะวันหุบ
ฮะหุบจริงด้วย
พี่พี่ขอไม่ลงได้
อ้าว
เออไม่ลงได้ไหม
ไหมอ่ะไปถ่ายกันเถอะ
หุบอ่ะ
โอ้มันไม่มี
มันหุบแล้ว
อืม
มันต้องมาอีกตอนเวลาหนึ่งป่ะ
มันต้องมาช่วงเช้าอ่ะ
อืม
เข้าแล้วออกเลย
อืม
อืมไม่ได้มาเนี่ยทานตะวัน
มาถึงแล้ว
เอาเอาเม็ดมันไปกินได้ป่ะ
ตะวันหุบนะ
ได้
เกสรอ่ะ
เมื่อกี้นี่เขาขายนะทานตะวัน
ดูมันเป็นเป็นไร่เลยนะอันนี้มาถึงแบบถิ่นเลยนะ
เอาเหรอ
ดินแต่มันเหี่ยวซะขนาดนี้เลยอ้น
อืมได้
ไม่น่าลดลง
แล้วอ้นจะถ่ายไปเลยเนี่ยอ่ะรออยู่นี้
เออ
อืม
เอาตกลงไม่มีใครลงเหรอ
ไม่ลง
ไม่มี
<laughs> ก็มันเห็นทานตะวันที่ไหนแล้ว
ไปสิอ้น
มันไม่สวยเลย
อ้น
ไม่
อ่ะ
ไม่มี
มาถึง มาถึงตอนเย็น ทานตะวันเหี่ยว ไม่บานเหมือนตอนเช้านะครับ ทานตะวันเหี่ยวนะครับ มีเป็นบางดอกนะครับที่บานอยู่ แต่เป็นไร่ที่กว้าง
สุดท้ายนี้ผมต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปนี้นะครับ ยังไงต้องฝากรบกวนติดตามคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ